สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณฟังเข้าสู่ช่วงเวลาดีๆ ช่วงเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าว คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะเรื่องราวแรกวันนี้นะคะ เรามาติดตามกันถึงการสรุปผลประชุมค่ะ สภากลาโหมครั้งที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ศาลาว่าการกลาโหมเมื่อวานนี้นะคะ โดยสาระสำคัญในการสรุปการประชุมนี้ค่ะ ท่านรัฐมนตรีก็ได้มีการขอบคุณไปยังรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม ปลัดกระทรวงกลาโหมนะคะ ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ผู้บัญชาการเหล่าทัพ แล้วก็กำลังพลทุกนายที่ได้ปฏิบัติภารกิจในการสนับสนุนกิจกรรมต่างๆ ในห้วงที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นการจัดกิจกรรมเนื่องในวันทหารผ่านศึกนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การสนับสนุนกำลังพลและยุทโธปกรณ์ในการขจัดคราบน้ำมันที่รั่วไหลในทะเลจังหวัดระยอง การจัดกิจกรรมจำหน่ายสินค้าและอาหารราคาถูก เพื่อช่วยเหลือและก็ลดค่าครองชีพของประชาชน บริเวณโดยรอบที่ตั้งศาลาว่าการกลาโหม รวมไปถึงการสนับสนุนรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า ตลอดห้วงระยะเวลาที่ผ่านมาค่ะ นอกจากนี้ก็ยังพูดถึงในส่วนของการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะ บอกว่าให้หน่วยขึ้นตรงกระทรวงกลาโหม เหล่าทัพ แล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ดำรงถึงความต่อเนื่องในการสนับสนุนการดำเนินการของศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือว่าสบค และศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขปัญหาสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคง หรือว่าสปม.เนี่ยนะคะ ในการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยให้ปฏิบัติค่ะตามมาตรการป้องกันและก็ควบคุมการแพร่ระบาด ตามที่ทางสบคและกระทรวงสาธารณสุขกำหนด อีกทั้งเนี่ยยังให้กองกำลังป้องกันชายแดนนะคะ คงมาตรการความเข้มข้นในการลาดตระเวนเฝ้าตรวจ แล้วก็คัดกรองการผ่านเข้าออกของประชาชนในพื้นที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งตามช่องธรรมชาตินะคะ สำหรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนเนี่ย ก็จะต้องให้ทุกหน่วยงานค่ะ จัดเตรียมความพร้อมในส่วนของโรงพยาบาลในสังกัด โรงพยาบาลสนาม บุคลากรทางการแพทย์ เพื่อรองรับสถานการณ์ในกรณีที่จำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นนะคะ รวมไปถึงการส่งต่อแล้วก็เคลื่อนย้ายผู้ป่วยเข้าสู่ระบบต่างๆตามที่ได้รับประสานหรือว่าร้องขอ อีกทั้งให้ผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้นค่ะ เน้นย้ำให้กับกำลังพล แล้วก็ครอบครัวนะคะ ปฏิบัติตามแนวทางในการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของทางกระทรวงกลาโหมที่มีอยู่เนี่ยนะคะ รวมไปถึงได้มีการอนุมัติเพิ่มเติมอย่างเคร่งครัดค่ะ ทั้งนี้เพื่อให้การแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สามารถช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจให้กลับสู่สภาวะปกติได้โดยเร็วนะคะ เรื่องต่อมาท่านก็พูดถึงการจัดเตรียมมาตรการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของทางกระทรวงกลาโหมค่ะ บอกว่าให้ขึ้นตรงกับกระทรวงกลาโหมนะคะ แล้วก็เหล่าทัพ จัดเตรียมมาตรการป้องกันแล้วก็บรรเทาสาธารณภัยต่างๆ โดยให้บูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้การปฏิบัติภารกิจเนี่ยไม่เกิดความซ้ำซ้อน แล้วก็มีประสิทธิภาพในการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัย อีกทั้งยังได้มีการให้ทบทวนแล้วก็ปรับปรุงแผนบรรเทาสาธารณภัย และแผนเผชิญเหตุให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ รวมไปถึงการจัดเตรียมความพร้อมของกำลังพล เครื่องมือ แล้วก็ยุทโธปกรณ์ เพื่อรองรับกับสาธารณภัยที่อาจจะเกิดขึ้น และออกให้ความช่วยเหลือประชาชนอย่างทันท่วงทีเมื่อมีการสั่งการค่ะ รวมไปถึงให้ดำเนินการฝึกซ้อมแผนต่างๆนะคะ ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่อง ก็จะเป็นการช่วยลดการสูญเสียชีวิต และก็ทรัพย์สินของประชาชนได้ต่อไปด้วยต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการขับเคลื่อนการวิจัยแล้วก็พัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทางทหารนะคะ เพื่อเข้าสู่การผลิตแล้วก็ใช้งานในกระทรวงกลาโหมค่ะ ก็ให้หน่วยขึ้นตรงกระทรวงกลาโหมแล้วก็เหล่าทัพเนี่ยได้ส่งเสริมแล้วก็วิจัยแล้วก็พัฒนานะคะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทางการทหาร ให้สอดคล้องตรงตามความต้องการของเหล่าทัพโดยจะต้องบูรณาการการทำงานร่วมกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้เนี่ยก็เพื่อเป็นการเร่งรัดการขับเคลื่อนวิจัยนะคะ แล้วก็พัฒนาสู่การเป็นอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ที่สามารถผลิตใช้เอง แล้วก็มีมาตรฐานที่เป็นไปตามความต้องการของเหล่าทัพ ลดการนำเข้าจากต่างประเทศ รวมไปถึงสามารถผลิตในเชิงพาณิชย์ได้อย่างเป็นรูปธรรมต่อไปด้วยค่ะ สุดท้ายก็เป็นเรื่องการฝึกอาชีพให้กับทหารกองประจำการนะคะ ก็จะต้องให้หน่วยขึ้นตรงกระทรวงกลาโหม และก็เหล่าทัพเนี่ยค่ะส่งเสริมการฝึกอาชีพให้กับทหารกองประจำการตามความเหมาะสมด้วยการพัฒนาทักษะฝีมือให้มีความรู้ความสามารถตามความถนัดแล้วก็สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงาน อันจะช่วยให้ทหารกองประจำการได้มีความรู้ในการประกอบอาชีพ สามารถนำความรู้ค่ะไปเป็นแนวทางในการประกอบสัมมาอาชีพแล้วก็สร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว ทั้งนี้เนี่ยก็ให้ดำเนินการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานทางภาครัฐและเอกชนนะคะในการจัดหางานให้กับทหารกองประจำการ ภายหลังปลดประจำการไปแล้ว เพื่อให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม แล้วก็เพื่อส่งเสริมความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประเทศในภาพรวมอีกช่องทางหนึ่งด้วยค่ะนี่ก็คือเรื่องราวของการสรุปการประชุมสภากลาโหมเมื่อวานนี้นะคะในที่ประชุมค่ะก็มีการพูดถึงเรื่องโควิด สิบเก้า นะคะในเรื่องของการดูแลผู้ป่วย และก็การดูแลให้ครอบคลุมทุกด้านด้วย ทั้งนี้เนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันค่ะว่ารัฐบาลไทยนะคะให้ความสำคัญในการดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า อย่างรอบด้านและก็ทุกระดับอาการ ทั้งผู้ป่วยที่มีอาการน้อยไปจนถึงอาการรุนแรง ซึ่งที่ผ่านมาค่ะก็มีใช้จ่ายค่าบริการรักษาโควิดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยนะคะ จ่ายไปแล้วทั้งสิ้น สามพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท ในส่วนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จ่ายไป เก้าหมื่ มื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ และในส่วนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็จ่ายไปแล้ว สามหมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท รวมทั้งสิ้นเนี่ย หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันเจ็ดสิบหก ล้านบาท แล้วก็ยังอยู่ระหว่างการของงบเพิ่มเติมอีกนะคะ ห้าหมื่นหนึ่งพันหกสิบห้า ล้านบาทค่ะ ขณะนี้โรคโควิด สิบเก้า ก็ยังเป็นโรคที่ฉุกเฉินนะคะ แล้วก็ยังสามารถที่จะเข้ารับการรักษาได้ทุกที่ ท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการสบคเนี่ย ท่านก็ยังทุ่มเทการบริหารจัดการสถานการณ์โควิดของไทยได้อย่างมีประสิทธิภาพก็ปรากฏในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ไทยเนี่ยก็อยู่ในระดับควบคุม แล้วก็มีจำนวนผู้ติดเชื้อเสียชีวิตต่ำกว่าในหลายๆประเทศในภูมิภาคเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่เกาหลีใต้ค่ะ ก็พบผู้ติดเชื้อในช่วง เจ็ด วันที่ผ่านมาเนี่ยทั้งสิ้น หกแสนห้าหมื่นสองพันเก้าร้อยสามสิบแปด ราย แล้วก็เสียชีวิตไปแล้ว สามร้อยสี่สิบแปด รายนะคะในญี่ปุ่นค่ะ พบผู้ติดเชื้อ ห้าแสนเจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ราย เสียชีวิตทั้งสิ้น หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสอง รายค่ะ ในเวียดนามนะคะ ติดเชื้อ สองแสนแปดหมื่นสองพันสองร้อยสิบสี่ ราย เสียชีวิต ห้าร้อยหกสิบแปด รายค่ะ ในมาเลเซีย หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันสองร้อยยี่สิบเก้า รายนะคะ เสียชีวิต สองร้อยสี่สิบเอ็ด รายค่ะ ในประเทศอินเดีย หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยแปดสิบหก รายนะคะ แล้วก็เสียชีวิตไปแล้ว สองพันเก้าร้อยแปดสิบสาม รายตามลำดับ ขณะที่ประเทศไทยก็ อยู่ในอันดับที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ที่สำคัญท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ยังขอให้ทุกฝ่ายยังคงต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการติดเชื้อแบบครอบจักรวาลหรือว่า Universal Prevention ตามมาตรการ COVID Free Setting อย่างเคร่งครัดนะคะ นอกจากนี้ท่านนายกก็ยังกำชับค่ะการจัดระบบ Home Isolation หรือว่า Community Isolation เนี่ยนะคะ รวมทั้งศูนย์พักคอยทั้งในกรุงเทพเองแล้วก็ในจังหวัดที่มีการระบาดสูงเพื่อรองรับผู้ป่วยที่จัดอยู่ในกลุ่มสีเขียวที่ไม่ได้มีอาการหรือมีอาการน้อยให้ครอบคลุมทุกพื้นที่และก็มีประสิทธิภาพพร้อมให้สำรองเตียงในโรงพยาบาลค่ะสำหรับรองรับผู้ป่วยกลุ่มสีเหลืองแล้วก็กลุ่มสีแดงนะคะที่จัดอยู่ในกลุ่มเสี่ยงขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเร่งสื่อสารทำความเข้าใจประชาชนเกี่ยวกับการใช้สิทธิ์แล้วก็การเข้าสู่ระบบการรักษาอย่างชัดเจนนะคะนี่ก็เป็นความห่วงใยที่ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ได้มีการสั่งการไปยังหน่วยงานต่างๆนะคะให้ดูแลประชาชนอย่างเต็มที่รวมไปถึงตอนนี้ค่ะพวกเราเองเนี่ยก็ได้รับการฉีดวัคซีนไปเข็มสามบ้างแล้วเข็มสี่บ้างแล้วนะคะแต่ว่ามาตรการการดูแลตัวเองแล้วก็รักษามาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดอย่างเคร่งครัดเนี่ยก็ยังคงจำเป็นอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นการสวมใส่หน้ากากอนามัยการพกเจลแอลกอฮอล์หรือว่าแอลกอฮอล์ล้างมือบ่อยๆรวมไปถึงการอยู่ในที่สาธารณะก็ต้องหลีกเลี่ยงการสัมผัสในจุดที่เป็นจุดสัมผัสสาธารณะด้วยนะคะทั้งนี้เนี่ยเราไม่ทราบเลยว่าเชื้อโรคมันจะติดอยู่ตรงไหนนะคะมันมีทุกทิศทุกทางตอนนี้ดูแลรักษาตัวเองดีที่สุดค่ะ เรื่องราวต่อมาค่ะ คุณผู้ฟังคะเรามาดูกันที่ตอนนี้มิจฉาชีพระบาดมากเลยนะคะ ทางการไฟฟ้านครหลวงเขาก็ได้มีการออกมาเตือนประชาชนค่ะ บอกว่าอย่าหลงเชื่อนะมิจฉาชีพที่แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะหลอกเรียกเก็บค่าบริการค่ะ พร้อมกับบอกว่าตอนนี้ไม่มีตัวแทนพนักงานรับชำระค่าไฟฟ้าแล้วนะคะ ก็อย่าหลงเชื่อค่ะทางด้านนายจุมพจน์หิมะเจริญผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กรของการไฟฟ้านครหลวงนะคะ ก็บอกว่าปัจจุบันค่ะ ยังมีบุคคลที่ไปแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเนี่ยนะคะ โดยการแสดงบัตรพนักงานปลอม สร้างความน่าเชื่อถือให้บริการในด้านไฟฟ้า หรือว่าอาจจะใช้โฆษณาแอบอ้างนะคะ ผ่านการรับรองเป็นตัวแทนจากการไฟฟ้าเนี่ยเรียกเก็บค่าไฟค่ะ รวมไปถึงค่าบริการเปลี่ยนมิเตอร์ไฟฟ้า แอบอ้างโครงการล้างแอร์นะคะ ปลอมแปลงใบแจ้งค่าไฟฟ้าแล้วก็ใบเสร็จต่างๆ เพื่อใช้หลอกลวงในการรับชำระค่าไฟฟ้านะคะ รวมไปถึงการแจ้งเอกสารเตือนตัดไฟฟ้าค่ะ แอบอ้างแจ้งเปลี่ยนเครื่องวัดไฟฟ้าหรือว่ามิเตอร์เนี่ยนะคะ รวมไปถึงการจำหน่ายอุปกรณ์ช่วยลดค่าไฟ ที่ไม่สามารถประหยัดไฟฟ้าได้จริง ทำให้ประชาชนเนี่ยจะต้องสูญเสียทรัพย์สินนะคะ เกิดความเดือดร้อน แล้วก็อาจจะส่งผลให้ระบบไฟฟ้าผิดปกติได้ ก็จะไปกระทบต่อระบบจำหน่ายไฟฟ้านะคะ แล้วก็ยังผิดกฎหมายอีกด้วยค่ะ ทางการไฟฟ้านครหลวงนะคะ ก็มีความห่วงใยประชาชน จึงขอเตือนว่าอย่าหลงเชื่อแล้วก็ตกเป็นเหยื่อนะคะ พร้อมกับยืนยันว่าปัจจุบันเนี่ยไม่มีตัวแทนพนักงานรับชำระค่าไฟที่มาเก็บเงินค่าเปลี่ยนเครื่องวัด รวมไปถึงดำเนินการตรวจซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ เก็บค่าบริการนอกสถานที่ตอนนี้ไม่มีนะคะ ยกเว้นกรณีที่มีงานบริการสำหรับผู้ใช้ไฟฟ้า จัดกิจกรรมส่งเสริมความสัมพันธ์กับชุมชน หรือว่าโครงการต่างๆที่ก็เวลามีจัดขึ้นก็จะมีการประชาสัมพันธ์ให้ผู้ใช้ไฟฟ้าเนี่ยทราบ ผ่านช่องทางการสื่อสารของทางการไฟฟ้านครหลวง รวมไปถึงสื่อมวลชนนะคะ ก็จะมีการโฆษณาก่อนทุกครั้ง ดังนั้นค่ะ ผู้ใช้ไฟฟ้าสามารถตรวจสอบหน่วยการใช้ไฟฟ้า แล้วก็คำนวณค่าไฟต่างๆเนี่ยง่ายๆ ผ่านทาง เอ็ม อี เอ Smart Life นะคะ แอปพลิเคชัน ก็ดาวน์โหลดได้ฟรีค่ะ ทั้ง App Store แล้วก็ Play Store นะคะ หรือว่าใช้บริการชำระผ่านการหักบัญชีธนาคาร หักผ่านบัตรเครดิตอัตโนมัติค่ะ บริการ Mobile Application บริการ Internet Banking นะคะ หรือว่าเว็บไซต์ตัวแทนรับชำระเงิน ตู้ เอ ที เอ็ม ต่างๆ ไลน์ เอ็ม อี เอ Connect นะคะ แล้วก็นอกจากนี้ผู้ใช้ไฟฟ้าเนี่ยสามารถเข้าไปเลือกใช้ทุกบริการออนไลน์ ได้อย่างสะดวกรวดเร็ว ไม่ต้องเดินทางก็ใช้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ หากผู้ใช้ไฟฟ้าเนี่ยพบกลุ่มมิจฉาชีพแอบอ้าง หลอกลวงทำให้เสียทรัพย์ต่างๆ ก็ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจในการดูแลนะคะ รวมไปถึงระมัดระวังการรับข้อมูลจากช่องทางสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ ซึ่งอาจจะมีการนำเสนอข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง หากมีข้อสงสัยค่ะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้โดยตรงนะคะ โดยช่องทางโซเชียลมีเดียค่ะ Facebook การไฟฟ้านครหลวง เอ็ม อี เอ นะคะ หรือว่า ไลน์ เอ็ม อี เอ Connect Twitter ค่ะ แอท เอ็ม อี เอ underscore news นะคะ และก็ศูนย์บริการข้อมูลผู้ใช้ไฟฟ้าการไฟฟ้านครหลวง Call Center หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ก็ต้องระมัดระวังนะคะ ตอนนี้มิจฉาชีพเยอะมากค่ะ ไม่ว่าจะมาในรูปแบบของการเรียกเก็บค่าไฟฟ้าในรูปแบบของการจัดส่งพัสดุต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่อยู่บ้านเนี่ยก็มักจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนเฒ่าคนแก่คุณตาคุณยายนะคะ ก็ต้องไปเตือนให้ระมัดระวังกันด้วย ก่อนที่จะตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพค่ะ เรื่องราวต่อมาค่ะ คุณผู้ฟังคะในช่วงนี้สภาพอากาศก็มีฝนตกบ้างนะคะ ทางกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ ได้มีการประกาศเตือนออกมาเป็นฉบับที่ห้า เรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะ รวมไปถึง สิบสี่ จังหวัดภาคใต้เนี่ย จะต้องเผชิญฝนตกหนักถึงหนักมาก แล้วก็คลื่นสูงกว่า สาม เมตรค่ะ มีลมแรง ก็ให้ระมัดระวังการเกิดน้ำท่วมฉับพลัน แล้วก็น้ำป่าไหลหลากนะคะ ทางด้านว่าที่ร้อยตรีธนสิทธิ์เอี่ยมอนันต์ชัย รองอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ รักษาการแทนอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ท่านก็ได้ออกมาประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา ฝนตกหนักถึงหนักมาก และคลื่นลมแรงบริเวณภาคใต้ก็มีผลกระทบจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้นะคะ เป็นฉบับที่ห้าค่ะ ในบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีนยังคงแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนแล้วก็ทะเลจีนใต้ ส่งผลทำให้ลมตะวันออกแล้วก็ลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยแล้วก็ภาคใต้เนี่ยค่ะ มีกำลังแรงประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ปกคลุมทะเลจีนใต้ตอนล่างนะคะ มีแนวโน้มว่าจะเคลื่อนเข้ามาปกคลุมประเทศมาเลเซียแล้วก็ภาคใต้ตอนล่างของประเทศไทย ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักหลายพื้นที่แล้วก็มีฝนตกหนักมากบางแห่งนะคะ อยู่ในบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส พังงา กระบี่ ตรัง แล้วก็สตูลนะคะ ก็ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระมัดระวังอันตรายที่เกิดจากฝนตกหนักถึงหนักมาก แล้วก็ฝนตกสะสมนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากไว้ด้วยคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยแล้วก็ทะเลอันดามันก็มีกำลังค่อนข้างแรงค่ะ โดยอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร อ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร สำหรับทะเลอันดามันค่ะ คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ก็ขอให้ประชาชนที่อาศัยบริเวณชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออกระมัดระวังอันตรายที่อาจจะเกิดจากคลื่นลมแรงนะคะ ที่พัดเข้าหาฝั่งด้วยส่วนชาวเรือค่ะ ควรจะเดินเรือด้วยความระมัดระวัง แล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เรือเล็กบริเวณอ่าวไทยนะคะ ควรงดออกจากฝั่งไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นะคะ ก็ขอให้ประชาชนเนี่ยติดตามประกาศจากทางกรมอุตุนิยมวิทยา และสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา หรือโทร ศูนย์ สอง สามเก้าเก้า สี่ศูนย์หนึ่งสอง ถึงสาม หรือ หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ก็ติดตามกันสักนิดนึงในเรื่องของดินฟ้าอากาศนะคะ คนที่อยู่ในเมืองอยู่ในเขตกรุงเทพมหานครเนี่ยก็อาจจะไม่มีผลกระทบมากเท่าไหร่ โดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์นี้ก็หยุดงานกันนะคะ ในส่วนของผู้ที่อยู่บริเวณทะเลอ่าวไทยหรือว่าอันดามันต่างๆเนี่ยก็มีผลกระทบอยู่บ้างนะคะ เพราะฉะนั้นก็ติดตามข้อมูลข่าวสารกันค่ะพูดถึงในส่วนของฝนตกหนักกันไปแล้วนะคะ ทุกครั้งที่มีปัญหาฝนตกหนักเนี่ยก็จะเกิดน้ำท่วมขังน้ำท่วมซ้ำซากค่ะ ในพื้นที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ เขาก็ได้มีการวางแผนแก้ไขในเรื่องของน้ำท่วมเนี่ยอย่างเป็นระบบ มีการสร้างอ่างเก็บน้ำค่ะ ขุดลอกคูคลองนะคะ ขุดคลองลัดย่นระหว่างทางระบายน้ำลงสู่ทะเล ที่ตอนนี้ก็กำลังจะสำฤทธิ์ผลในเรื่องของการแก้ไขน้ำท่วมได้อย่างยั่งยืนนะคะในส่วนของปัญหาน้ำท่วมในอำเภอบางสะพานเองเนี่ยนะคะ อาจจะไม่ได้มีส่วนมาจากปริมาณน้ำฝนเพียงอย่างเดียวนะคะ ในเขตอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่เกิดปัญหาอุทกภัยหรือว่าน้ำท่วมมาตลอดในช่วงฤดูมรสุมต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตเทศบาลกำเนิดนพคุณนะคะ ซึ่งก็เป็นเขตเศรษฐกิจของอำเภอ มีทั้งโรงพยาบาลโรงเรียนสถานที่ราชการ ก็ได้รับผลกระทบทุกครั้งที่เกิดอุทกภัยขึ้นนะคะ โดยเหตุปัจจัยเนี่ยก็ไม่ได้เกิดจากปริมาณน้ำฝนเพียงอย่างเดียว แต่ก็มาจากสภาพพื้นที่ลำคลองสายเก่าที่คดเคี้ยวตื้นเขินนะคะ แล้วก็ปัญหาการระบายน้ำลงสู่ทะเลด้วยค่ะ น้ำจากเทือกเขาตระนาวศรีนะคะ ก็มาเจออุปสรรคขวางกั้นทางด้านปราชญ์ชาวบ้านท่านหนึ่งค่ะ นายกฤษดาหมวดน้อยเนี่ยก็พูดถึงลักษณะทางกายภาพของบางสะพานนะคะ ที่มีแนวเทือกเขาทางด้านฝั่งตะวันตกเป็นแนวยาว แล้วก็มีถนนเพชรเกษมเป็นถนนสายหลักที่ใช้เชื่อมต่อกับ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ก็เป็นเหมือนคันกั้นน้ำจากทิศตะวันตกที่ไหลลงสู่ทะเลทางด้านฝั่งตะวันออกนะคะ เมื่อเกิดฝนตกหนักในพื้นที่น้ำจากเทือกเขาฝั่งตะวันตกก็จำเป็นจะต้องระบายลอดผ่านถนนเพชรเกษมลงสู่ทะเลค่ะ จึงได้เกิดโครงการบรรเทาอุทกภัยอำเภอบางสะพานขึ้นนะคะ ซึ่งเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า เพื่อบรรเทาปัญหาน้ำท่วมซ้ำซาก มียาวนานมากว่า ยี่สิบ ปี เพิ่มพื้นที่ชลประทานกว่า หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบ ไร่นะคะ ซึ่งทางนี้ก็มีการดำเนินการโดยกรมชลประทาน ตอนนี้มีความคืบหน้าตามแผนงานที่วางเอาไว้เนี่ยมากแล้วนะคะ โดยแล้วเสร็จไป ห้า ระยะแล้วค่ะ ระยะทางรวมกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรด้วยกัน ตั้งแต่ช่วงสะพานวังน้อยไปจนถึงปากคลองบางสะพานนะคะ ทางนี้เนี่ยก็เพื่อเพิ่มพื้นที่รับแล้วก็ระบายน้ำนะคะ ก็เชื่อว่า เมื่อโครงการนี้แล้วเสร็จจะสามารถบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่นะคะรวมไปถึงบริเวณที่เกี่ยวข้องได้มากเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ฟังคะและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าวลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถรับฟังได้ทาง YouTube Channel กองบัญชาการกองทัพไทยดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
กองบัญชาการกองทัพไทยได้จัดทำโครงการการประกวดผลงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงกองทัพไทย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นความร่วมมือกันระหว่างกองบัญชาการกองทัพไทย กองทัพบก กองทัพเรือ กองทัพอากาศ และกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเป็นประจำทุกปี แบ่งการประกวดออกเป็น หก ประเภท ได้แก่ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง หน่วยงานต้นแบบ ชุมชนเศรษฐกิจพอเพียง ครอบครัวข้าราชการ หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยเท้าพ่อ และประชาชนทั่วไป รางวัลสำหรับผู้ชนะการประกวดจำนวน หก ประเภท สูงสุด หนึ่งแสน บาท สามารถสอบถามข้อมูลการประกวดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ ศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและความมั่นคง หรือเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด หก แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สอง สอง